สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาปรับพื้นที่นะครับ ปักวังหินบ้านแจมนะครับคันนี้ หกพันหก ที สาม ของตัวเดียวกับของอาจารย์โบนะครับของอาจารย์โบก็ หกพันหก ที สาม นะครับ ก็จะเริ่มลงแล้วนะครับ
ลงก่อนก็ได้จะได้นั่น
อ่าเริ่มล้อเคลื่อนแล้วนะครับ จะลื้อคะนาก่อนนะครับ ดินค่อนข้างจะอ่อนสักหน่อยนะครับ อาจารย์โบยังไม่ลงนะครับตอนนี้ ก็จะพังคะนานะครับ เพื่อ แล้วก็อีกคันไถ เพื่อจะเอาดินมาไว้ด้านขวามือเรานะครับนี่นะครับชายป่านี้ โน่นนี่ตรงด้านหน้าเรานี่สุดหล่อเคยสร้างวีรกรรมไปแล้วนะครับ <laughs> ตรงนั้นดินอ่อนมากครับ อ้าวสามคันรัวๆครับ นี่กระเด็นกระดอนครับยังแข็ง อ้าวอาจารย์โบ้ลงผานแล้วนะครับ ถ่ายพลิกหน้าดินนะครับ ก็แค่ตรง อาอาจารย์โบ้กำลังไถอยู่นะครับ ติดใจครับชิสุติดใจ นี่มาอยู่ประจำแล้วทีนี้ ขับสุดหล่อเลย อ๋อ ฝุ่นและขี้เถ้าครับคลุ้งเลย หกพันหกทีสามของ ปักวังหินนะครับ นี่มาเป็นมะข้าวเดือดนะครับ อ่าพังคนาเสร็จแล้วก็เริ่มใช้ ใบดันหน้าแล้วนะครับของอาจารย์โบ ต้องเข้าใจกันนะครับแล้วก็ ต้องทำงานเป็นทีมครับอันไหนจะไถอันไหนจะดันอันไหนจะดันรวมพักหรือว่า ยังไงเป็นที่เข้าใจกันนะครับเพราะเคยทำงานร่วมกันมาแล้ว มาใครจะลั่นกว่าใครกว่ากันนะครับ ยังอยู่ในขั้นตอนการไถอยู่นะครับ อาจารย์โบ้เริ่มพาดินไปทาง ริมต้นไม้แล้วนะครับ ติดใจครับชิสุติดใจ อ่า ไม่ยอมให้เจ้าของขับเลยนะครับชิสุ บอกเหยียบติดมือติดตีนดี อ่าของมันแรงนะครับของมันแรง ก็พาหน้าดินมาบางส่วนนะครับ เพราะอีกสองคันยังถ่ายไม่เสร็จนะครับ ก็จะเอาดินจากทางถนนนะครับมาไว้ทางขวามือเรานี่นี่ด้านหน้าเรานะครับ ไอ้ควันดำๆ เอาดินไปกบไว้ตรง ที่เจ้าสุดหล่อสร้างวีรกรรมไว้นะครับนี่นี่นี่ดินอ่อนๆนะครับหญ้าเขียวๆนะครับ อย่าไปสุ่มสี่สุ่มแปดนะจาน ยวบหายเลยนะ ต้องรู้จังหวะดีๆนะครับ ก็เริ่มเวลาที่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับเช่นเดิมเช่นเดิม มาจะยาวมาครับ นี่นะครับดินอ่อนดินอ่อน ไปแล้วดินอ่อนนะครับไม่ได้ดินทรายเป็นดินเหนียวนะครับแต่อ่อน ทีมงานนี้ใช้ผานซีทั้งหมดนะครับ โอ้ดุดันเหลือเกินครับจานโบ บ้านผมไม่เจอนะครับดินทรายเจอแต่ ดินเหนียวอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างจะดันยากสักหน่อย เพราะว่าทำนากันไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับ ก็มองหน้ารู้ใจนะครับใครจะดันพักใครจะทำหน้าที่อะไร คือมองหน้ากันไม่ต้องบอกนะครับ ไปเลย นี่ยังไม่ฟรีครับยังไม่ฟรียังพอไปได้อยู่นะครับ คอมลองคณะเก่านะครับอาจจะมีปัดมีเป๋บ้าง เน่เน่เน่มากว้างขวางมาเลย ตอนนี้ทั้งสามคันก็เริ่มใช้ใบด้านหน้าแล้วนะครับ อ้าวไล่เก็บกันมานะครับเรียงมาเลยโน่นไปไว้ ชายป่าเขียวนะครับ จะดันพักหรือจะดันลวดเดียว อ่าติดตามกันนะครับ อ่าเริ่มแบ่งช่วงแล้วก็ใช้ใบมีดด้านหน้าลงแล้วนะครับทั้งสามคันเลย เดี๋ยวรถทั้งสามคันจะขยับนะครับ ไปบริเวณโน้นใกล้ใกล้ที่อาจารย์โบดันไว้นะครับหัวคะนา เพราะว่ามันจะอ่านหน้าดินยากนะครับดัน ห่างกันนะครับ โอ้ หนึบหน่อยนะครับหนึบหน่อย อ่าสังเกตล้อนะครับเริ่มมีอาการฟรี โอ้โห อ่าขยับมานะครับให้ใกล้ๆกันได้อ่านหน้าดินง่ายๆนะครับ นี่มีคนบอกแนวดินนะครับก็ค่อยดันง่ายหน่อย ไถแล้วอืดๆนะครับ ก็ไปรวมพักไว้ก่อนนะครับ ยังไถพลิกหน้าดินอยู่นะครับอาจารย์โบตรงคนาเก่านะครับ ดินอาจจะไม่พอก็ต้องวิ่งซ้ำอีกเที่ยวนะครับท่านผู้ชม บริเวณด้านซ้ายมือชายถนนนะครับ อ่าอย่ายาวไปครับสุดหล่ออย่าอายเขา อยู่เท่าไหร่ใส่ให้หมด ก็ยังต่ำอยู่นะครับ น่าจะไถอีกสักรอบหรือสองรอบนะครับ อ้าวสนุกสนุกเลยครับ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ